สวัสดีครับนายหนุ่ยชีวิตบ้านๆมื้อนี้ก็อยู่ทงไฮ่ทงนาครับผม ก็มาดูการเปลี่ยนแปลงครับ ได้กลับมาอยู่บ้านสิบกว่ามื้อยี่สิบมื้อก็ทำรั้วล้อมครับ เพิ่มรั้วล้อม แล้วก็เพิ่มระบบน้ำเข้าไป น้ำก็ที่มาจากเถียงนาทุนแหละครับเป็นปั๊มชักครับ เขากำลังงามครับผม ฝนตกมาหลายมือแล้วฝนตกมา ก็มาไต่กบไต่หยังเขาก็ขึ้น บรรยากาศข้าวแรงครับเป็นตะคืดหอดบานบ่ ตะเวนกับตะวันกำลังตก ก็มีต้นไม้มาปลูกแหน่บ่ทันหลายครับเขาก็เอามาปลูก ก็มีเอื่อยซอยเบิง ต้นกล้วย นาสิติดแล้วมั้ง ฝนมาดูแล้ว แต่ว่าตรงกลางนี่ยังบ่ทันได้ลงหยังอยู่ครับ ก็สิพามาเบิ่งระบบน้ำกัน ต่อมาจากเถียงนา ประมาณเกือบสองร้อยเมตร ก็มีท่อน้ำครับ เป็นสามทางแยก ก็มีก๊อกไว้เปิดง่ายๆอยากหดก็หดเอาเลยแต่ว่า เป็นสปริงเกอร์นี่มันขนุนครับเพิ่งเอาลง มีขนุนมีคาต้นขนุน เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางน้องสานะครับ น้องสาที่จกไว้ครับผมให้นี่ว่าที่ดำหน้าคือสีดำบ่ได้แต่ว่าลดลงบ่ได้ เดี๋ยวเลยนะสิปล่อยไว้แนวนี้เดี๋ยวหาแนวอื่นมาปลูกแทน ข้างๆนี้เริ่มปลูกตะไคร้แล้วครับ น้ำมาแล้วก็บ่ทันเต็มบันไดน้องสา ลงมาทางนี้ ก็มีโอกาสบ่ได้หลายมือปานใด สิบกว่ามือ ก็บ่ได้เก็บเองต้นม่วงก็น่าจะติดแล้วครับปลูกไว้เป็นเดือนแหละถ้ามาข้าวก่อนหุ่น นี่ก็มีต้นชะอมเพิ่งเอาลงครับ ยังบ่ได้รดน้ำเลย อีกน้องหนึ่งครับยังบ่ได้ลงป่ายังเลยต้นไม้ก็ว่าสูงบ่ได้แต่ว่าฝั่งคนก็มีต้นกล้วยต้นหยังอยู่ ก็เดี๋ยวที่ค่อยเป็นค่อยไปแล้วครับ มาเบิ่งระบบน้ำก็มีก๊อกไว้ให้ แต่สีดฮอตอยู่กลางสวน มีสปริงเกอร์ สปริงเกอร์ เปิดวาล์วเลยอืม สปริงเกอร์ครับ ต้นหดได้ประมาณสิบต้น ต้นนี้ก็เป็นส้มโอเอามาลงโดนแล้วว่าทันนี้ใหญ่ยักเทียพึ่งได้น้ำมาให้เพิ่นนี่ก็มะม่วง นี่มะม่วงแล้วก็มะนาวมะนาวปลูกไว้กินครับ เสือต้นใหญ่เลยต้นหน่อยนั่นนั่น เลยปลูกใส่ในนั่นรอรถ มาสองสามต้นครับเอาลงเอามาลงพร้อมกัน ฝั่งนี้ก็ เป็นต่อสปริงเกอร์เดี๋ยวใส่ต้นม่วงครับ เปิดว่าวเอา ตัวนี้ก็สตอ สตอเพาะเอาอยู่น้ำบานเท่านี่แหละจักสิขึ้นบ่ขึ้นครับเบิ่งถ้าเบิ่งกัน ตัวนี้อีสานบ้านเฮาเอิ้นหมาน้อยครับมาอยู่กงท่าทงหน้าอยู่นี่จักสิใหญ่หรือบ่ใหญ่ปานใด นี่ก็ฝรั่ง ฝรั่งกิมจู ลองปลูกปลูกเบิ่งครับหนน้ำมันไปนำ มะละกอก็สองปีแล้วยังบ่ทันเพียงเข่าเฮาก็เพียงเข่าสองปีหนึ่งเพียงเข่า เตี้ยๆนี่ก็มะนาว เดี๋ยวที่พามาเบิ่งปลาครับปลาบึก กับปลานิ่นมายังเถียวมาลงร่วมร่วมกันเลยจักสิเห็นปลายังแหน่ เดี๋ยวขออนุญาตปิดน้ำก่อนนะครับมันโดนแล้ว เถียงหน้านี่ก็เฮ็ดไหม เอาสังกะสีแอมแบบง่ายๆมีแขมีหยังเรียบร้อย นั่งเรียน ยามมากินปูกินปลา นี่ครับก็มีเพิ่มหน้าสะพาน สะพานให้อาหารปลา ได้ยินเสียงคนก็เป็นตื่นๆอยู่มันลงกินดูโพดตกใจ กระบอนอยู่ไกลๆ ก็บ่ค่อยมีโตวันใดมีหน่อยๆมันตกใจอยู่ บรรยากาศข้าวแรงครับโอ้เป็นหอดบ้านเฮาแล้วคันแนวเนี่ย น้องสา ที่ขุดใหม่ น้ำก็เริ่มมากปุ๊บมันก็ยังสีล้นมาลองน้องน้องไง แต่ถ้าเบิ่งอยู่ครับมันสิไปแนวใด ต้นไม้อยู่มันก็เริ่มขึ้นหลายแล้ว สิได้เป็นลมเงา บรรยากาศเบิ่งบรรยากาศตะเวนกำลังสิตกดินอีกที่หนึ่งครับโอ้ มืดตื้อๆแล้ว ครับผม นี่ปลาก็บ่หลายบ่ทันหลายปานใดปลาก็ได้ แต่ว่าก็มีมากินมาเรื่อยๆ มางวดนี้บ่ค่อยได้ลงครับเพราะว่ามันเป็นปลาว่างไข่แล้วเลยปล่อยให้เพิ่น เลี้ยงไปเลย ขึ้นมาเรื่อยๆก็เสือปลานิ่นแม่ใหญ่เลยลงมาปล่อยเลย ก็ถาเบิ่งกันว่ามันสิออกจังไดคันเอาตอนตอนนั้นเอาตัวน้อยๆมาปล่อย บ่เหลือ น่าสิเป็นปลาใหญ่กินเบิดเอาตัวน้อยๆปลาตัวละบาทมา นี่เลื่อนๆเอาตัวใหญ่มาเลยมาลงมาปล่อยอยู่สิบกว่าตัวอาจสิขยายพันธุ์หรือบ่ขยายบ่แน่ใจ ก็ถาเบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม จักสิไปแนวใด ก็น่าสิดีขึ้นแหละ ก็สิมีลูกมีเต้าปลา ขยายเต็มบ่อ ก็ตัวน้อยเลี้ยงบ่ได้เอาตัวใหญ่มาโหลดนี่สิอาจเลี้ยงลูกเลี้ยงเจ้าของแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ในบ่อเอง โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหมคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงอีกที่หนึ่งว่าสิเปลี่ยนแปลงไปขนาดใดครับสวัสดีครับ